วินัยสงฆ์ข้อที่ แปด จากพระปาติโมกข์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ หรือสังฆาทิเสสข้อที่ สี่ จากทั้งหมด สิบสาม ข้อ บาลีว่า โย ปน ภิกขุ อิตถิยา ปุริสัง วา อิตถิยัม วา อันตรายัง คัจฉันเต สังโยชยะวา สังโยเชตัพพังวา ปัสสติวา ปัสสาเปยยะวา โสสังฆาทิเสโส คำแปลว่า ภิกษุใดเป็นผู้จัดให้หญิงกับชายได้อยู่หลับตาคน หรือช่วยให้เขาได้พบกันในที่หลับตา ด้วยจิตกำหนัด ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ต้นบัญญัติ ต้นบัญญัติมาจากเหตุการณ์ที่พระภิกษุบางรูปทำตัวเป็นสื่อกลางระหว่างหญิงกับชาย ช่วยแนะนำนัดหมาย หรือพาให้ทั้งคู่ได้พบกันในที่หลับตา ด้วยความคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเพื่อประโยชน์ของตนเอง เมื่อความทราบถึงพระพุทธเจ้า ทรงตำหนิว่าเป็นการประพฤติที่ไม่สมกับสมณะ เพราะเป็นการส่งเสริมกาม จึงตรัสบัญญัติว่า ภิกษุใดจัดให้หญิงกับชายอยู่หลับตาคน ด้วยจิตกำหนัด ต้องอาบัติสังฆาทิเสส คำอธิบายโดยย่อ จัดให้หมายถึงช่วยเหลือ พาไปหรือเป็นสื่อให้ได้พบกัน ที่หลับตาคือสถานที่ที่ไม่มีคนเห็น เช่น ในเรือน ป่า หรือมุมสงัด แม้ภิกษุไม่ได้ร่วมในกาม แต่ถ้ามีเจตนาเพื่อให้ผู้อื่นได้เสพกาม ถือเป็นอาบัติ ถ้าช่วยด้วยเจตนาดี เช่น พาชายหญิงไปแต่งงานโดยชอบธรรม ไม่เป็นอาบัติ จุดสำคัญคือ เจตนาแห่งราคะ และการส่งเสริมกามคุณ วิธีแก้อาบัติ เมื่อภิกษุต้องอาบัติดังกล่าวแล้ว ต้องแจ้งแก่สงฆ์สี่รูปเพื่อขอประพฤติวัตรที่ชื่อว่ามานัต เมื่อสงฆ์อนุญาตแล้วจึงประพฤติวัตรดังกล่าวเป็นเวลาหกคืน เมื่อพ้นแล้วจึงขอให้สงฆ์ยี่สิบรูปทำสังฆกรรมสวดอัพภานให้ เมื่อพระสงฆ์สวดอัพภานเสร็จสิ้น ถือว่าภิกษุรูปนั้นพ้นจากอาบัติข้อนี้